สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ครับ มาหาหน่อไม้หาเห็ดครับ มื้อนี้ครับ โอ้ นี่ครับ พ้อเห็ดเผิ้งตับควายครับ มื้อนี้ครับ ดอกยางงีครับ ใส่เนาะ
เออ พูน ดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกหนึ่ง ครับ กะสิหาต่อไปครับ นี่ครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ พ้อแล้ว ดอกหนึ่ง ดอกจุ่ม จุ่ม จุ่มใหญ่ครับ ไอ้เหี้ย ครับ ดอกยังไงครับ
ใหญ่แฮงครับพี่น้องครับ
นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ฐานบ้านส่ำกระด้งนี่แหละครับ จะหาต่อไปครับ นะ กูขึ้นไปก่อน ลงมาคือบ่เห็นว่ะ ลงมา ใส่ นี่ครับ นี่นะครับ ดอกหนึ่งครับ ได้อะไรอีกดอกหนึ่ง
นี่ครับ
ใส่ นี่ดอกหนึ่งครับ ครับ หมู่นี่ได้จักดอก
เจ็ดดอก
เจ็ดดอกครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ จุ่มๆ ครับ
แกงอิ่มเลยครับพี่น้องเอ้ย
มานๆ ได้ทั้งหน่อไม้ทั้งได้เห็ด ติดตามต่อไปครับ
พี่ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ เพลงใด เก็บแหม
เก็บเสื้อ ผู้ใดอยู่ไส อยู่ตรงไหนนี่
เอาเรื่องอยู่เห็น นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดอกใหญ่ๆ ใส่
นี่ดอกนี้ เก็บดอกน้อยกว่านั้น นี่ครับ เห็นบ่ครับ ดอกน้อยครับ เออ เออ มดกัด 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 ดอกน้อยครับ ใส่ ใส่สองดอก เอามาส้มดิ ผู้เก็บ
นี่ครับพี่น้องครับ
ใส่
นี่ครับ เห็ดเผิ้งครับ อันนี้พันธุ์ใหญ่ครับ
ดอกจู
เก็บฝุ่นดอกหนึ่ง
ครับ ดอกหนึ่งครับ
นี่ครับพี่น้องครับ ขาส่ำแขน
กินได้หมดหมู่บ้าน ถ้ามันบาน
นี่ครับพี่น้องครับ
ผู้ชม เพีย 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 มึงเตี้ย เพีย พวด พวด โอ้ย โอ้ย หมาน หมาน โอ้ย อยู่ริมมูลครับ มื้อนี้ครับ มาหาหน่อไม้ครับ อยู่ริมมูลครับ นี่ครับ เป็นแม่น้ำมูลครับ แต่เห็ดเกิดอยู่เพีย เพีย เดี๋ยวผมจะหมุนเข้าไปเก็บให้มึงครับ ติดตามครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง
พูน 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 พี่น้อง
นี่ครับ อู้ อุ้ย นี่ครับ ดอกหนึ่ง
น้ำหักน้ำออกนี่ น้ำเก็บน้ำ
ใส่ หัวนี่ อุ้ย กูเป่าคาถาตัว น้ำด้วยครับเด้อ น้ำ กะกล้องกะสิหมุนนิดหน่อยแล้วครับ มันเอายากครับ พุ้นครับ เป็นเริ่มๆ ลงไปพุ้น
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
ครับ
นี่ครับ พี่น้องครับ
ดูจ่อๆ ครับ เทียบกับหมวกมึง เทียบกับหมวกมึง
เทียบกับหมามึงไปเลยครับ
อย่างไงครับ เอาขึ้นมาไว้นี่ หม่องดากนี่ หม่องดาก
เดี๋ยว เก็บก่อน เก็บก่อน
หม่องดากเฮานี่ มื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้กัน โอ้ ทีเด็ด ทีเด็ดครับ
ทีเด็ด ทีเด็ด มื้อนี้ทีเด็ด โอ้ ข้างล่างหุ่นหลายอยู่ โอ้ย
นี่ครับ สิได้เอาไปขายครับ
โอ้ย เอาไปกินนี่แหละ
เก็บขึ้นไปไว้รอดากมึง
โอ้ย เดี๋ยว
ลงยาก ไปยากแฮงดี นี่ครับ เห็ดครับ เก็บ
ไม่ได้ถ่ายอยู่
ลูกน้อง ถ่ายแล้ว
ตีเข่านะ
โอ้ย ลูกพี่เป็นคนเห็นก็ใส่เก็บแล้วเนาะ เออ
ลงก่อน หาปองไม่หมดใจบุญ
เก็บ เก็บ เก็บ
20 กว่าดอก
20 ดอกยัง
พูดจังได๋ห้องจิตเต้าได้
มึงก็ถ่ายไว้ กูไปเก็บเอง มึงสั่นมึงก็หมุนไป ครับ
น้ำ น้ำ น้ำ
โอ้ย น้ำยังครับ มึงครับ หม่องเที่ยวครับ มันก็มีหก ป่าหนาม ป่าหนามชัดๆ เลยครับ พ่อแม่พี่น้อง เออ แทงตากู
น้ำมาก่อน เดี๋ยวนะ ปากกล้องเลยกันครับพี่น้อง
เก็บให้มึงแล้วครับ
เอาอีก ข้างล่างอีก
กลางมีสองดอก
ข้างคุณเนี่ย
ตารางริมมูลนั่นบ่มี มีแต่เฟียฟังไว้นี่
โอ้ย
โถขึ้นง่ายๆ มันดอกไง
โอ้ ฮะ ลงมานี่มึง
เอา เอา เอา
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย คอยโซ่เนี่ย เก็บมา บ่เก็บเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บซอย
ลงมานี่ ได้อยู่ ลงมา
ลงมาให้มันถืกป่องเด้
ลงมาให้ถืก
ลงมา อย่ายังหมุนขึ้นหมุนลงสองเทื่อแล้วนี่ ลบหน้าลบหลังอยู่
นี่พี่น้องเอ้ย
นี่ครับ เอา นี่ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
ให้มันไปสอน ไปสอน มันยังเอี้ยวนะ
ดอกหนึ่ง สอง สอง
หนึ่ง
ใส่ละ ดึง เก็บ เก็บ
ลงมาพี่ เออ ฮะ เออ มีอยู่ เอากล้องเอาไว้ใกล้
ข่อยก็บ่พ้อกัน แต่ลงมาเมือง เออ บ่ได้ตั๋ว บ่ได้ต้มดอก
เออ อยู่ข้างล่างนี่ล่ะ ลงปวงนั่นล่ะ
เออ ลงมาอีก ห่วย
ว่ามึงยังนี่
ของแท้เด้นี่
ว่ามึงของแท้นี่
พาเน่า พาเน่า เออ มาเมือง พาหน้าตาโหด โอ้ย
ลงมาบ่ได้ ข่อยก็สิลงมาได้
ข่อยยังปีนขึ้นปีนลงหุ่นตัว บางหันลาข่อยปีนขึ้นปีนลง เออ เจอขุบเจ้ามึงข่อย
ห้อยแป้นหมด
ห้อยจนแป้นหมด ครับ นั่น คุณ คุณ คุณ
พี่ลงมาทางฝั่ง คุณ พี่อะไรตัวละ
มึง พี่น้องมึง ปุน ปุน ปุน
ขึ้นมาน้ำคู่น่ะ มีปอกแป้นๆ อยู่ก็โมนขึ้นหาละ
เก็บเนี่ย โอ้ เก็บเนี่ย เก็บเนี่ย โอ้ยครับ โอ้ย ครับ
ทางผุนมีเด้ ฟังจันฟังผุนมีบ่
ขึ้นไปหันมีอยู่สองดอก เห็นสองดอกเท่านั้นล่ะ ทางนั้น แนมลงมาทางนี้แม่งทางหลาย นี่ครับ
เก็บมา ในสองเนี่ยเนาะ
เห็นอยู่ เอาหยากแง่ครับ
เออ ตก ตก ตกดอกนี่
วัวสันปะนี่
บ้าเลย
เอาขามันน้ำเนี่ย
ขาตัวนั้น
ครับ
กินได้บ่นี่
กินได้
เอ้ย ไปขายทางไหนตั้งเข้าไป
นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ
เดี๋ยวครับ ผมว่าบ่ได้ครับ ผมบอกแล้วบ่ครับ ผมบอกแล้วบ่ครับ ครับ มันไปบ่ได้แล้วครับ อุ้ย กูบอกเลยว่าเราสู้ด้วย ดึงขากูออกด้วย
นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ
โอ้ย เก็บยากเลย
เก็บเนี่ย
เดี๋ยว
การคอย มีไหม เออ
นี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับ
พี่เลยวะ
นี่ครับ ครับ ครับ หลายครับ มื้อนี้หมานครับ นี่กระดอกนึงครับ พุ่น ผู้ พุ่นสิเก็บ พุ่นสิเก็บให้มึงครับ
โอ้ย จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋เนี่ยจ้ะ
จ๊ะแล้ว
โอ้
เอาละ เอา จ๊ะ เห็ดเด้อครับเด้อ นี่ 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 ในมือ
เออ หลายพุ่นแล้ว
เห็ด เห็ด เห็ด
เก็บมากเลยขึ้นเลย
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เที่ยวเอา
คือออกไปได้ถูบ้าน
นี่ครับ
ที่ไปไปได้บ้าน เพื่อเก็บ นี่
เอาเที่ยว นี่ครับ
ไอ้มันเบี้ยวมาเสือที่ดอกนี้ให้เรา
มันบาน อันนี้อยากสิน้อยอยู่
นี่ นี่ นี่
เห็นอยู่ เห็นอยู่ นี่ครับ
เมื่อเราบ่ทางคุณนะ
ทางหลังเพิ่น นี่ครับ ดอกหนึ่ง โอ้ย
มันก็ยังสั่นกล่องแห้งเลยจ้ะ เฮ้ย ตก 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 ตก
นี่ครับ สองดอก
โอ้ย ดอกมันเป็นงาม
นี่ดอกนี้งาม เห็นบ่เนาะ
ดอกนี่ตัวปลา ขาสำเขียน
ครับ ดอกน้อย ดอกน้อย นี่ นี่ได้ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวนะ นี่ ว่ามันเฒ่า
เฒ่า อันนี้ก็เฒ่า
โอ้ ตัวนั้น
เฒ่าวะ เฒ่า
ตัวนั้นเฒ่า
เละ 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 นี่ครับ ดอกเฒ่าก็บ่เอาครับ ปล่อยมันเป็นเชื้อ ต่อไป
เดี๋ยวผมจะเอาได้บ่บัดนี้
เอาเลย เดี๋ยว
ครับ หมู่นี่ก็ได้ โอ้ย เป็นกองครับ นี่ก็ได้เป็นกองครับ
เชื่อมีหัวน้ำหวาน
ครับ ดอกอย่างเงี้ยครับ เอาเทียบหน้ามึง <laughs> พี่น้องเอ้ย
นี่คือ
จุ่ม บาน บาน
ไปเฮา
ไป นี่ครับ ขอจบคลิปลงไว้ที่ส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ
แกงกินบัด ไปขั่ว
ไปลาบ ไปลาบ ใส่ยาม อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว กลับบ้านเรา